ในโลกปัจจุบันได้มีสิ่งต่างๆที่พัฒนาขึ้นมามากมาย และก้าวหน้ามากขึ้น
แต่ปัญหาการบูลลี่ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ในสังคม
ผู้ปกครองนักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนแห่งหนึ่งทราบว่าถูกเพื่อนในห้องบูลลี่ด้วยคำพูดถากถางต่างๆนานาเพราะลูกสาวเนี่ยทำตัวโดดเด่นเกินไปสถิติของกรมสุขภาพจิตพบว่าเด็กไทยมีพฤติกรรมการกลั่นแกล้งหรือบูลลี่เป็นอันดับ2ของโลกรองจากญี่ปุ่นเลยนะคะ
แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้กันอย่างไร
รู้ครับ หมายถึงการแบบว่าเป็นคำพูดที่แบบว่าทำให้ผู้อื่นแบบเสียความมั่นใจแล้วก็เสียแบบบุคลิกภาพตัวเองครับ
รู้จัก การบูลลี่ก็ มันคือการที่แบบว่าทำไมเราต้องตัดสินคนอื่นภายนอกทั้งที่เหมือนเราเอาเขาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทั้งที่บางทีคนอื่นอาจจะดูเหมือนด้อยกว่าเราแต่จริงๆเขาก็สมบูรณ์แบบเท่าเราเลยไอ้นี่เท่ากัน
รู้จัก คือการแบบพูดตัดความมั่นใจดูถูกคนอื่น
รู้จัก การแบบด่าทอกระทบจิตใจแบบด่าแบบทางแบบหน้าตาหรือว่านิสัยหรือภายนอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จักครับ
รู้จักครับ พูดเฉยๆครับพูดล้อพูดเล่นๆอะไรเงี้ย
รู้จักครับบูลลี่ก็คือการเหยียดการ ทำร้ายจิตใจทางร่างกายและจิตใจ
เคยครับ
เคยตอนม.ต้นครับ
เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
เคยครับเคย
ก็เคยค่ะ
ทางแบบคำพูดครับ
ทางร่างกาย
ทางโซเชียล
ทางคำพูดค่ะ
ก็จะเป็นสภาพทางร่างกายเคยแบบโดนแบบว่าอ้วนอะไรอย่างนี้
เหตุนี้เอง พวกเราจึงได้จัดตั้งโครงการที่มีชื่อว่า Rumpoey smart มีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อรณรงค์และให้ความรู้เกี่ยวกับการบูลลี่ 2. เพื่อเป็นการลดอัตราการบูลลี่ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน 3. เพื่อเป็นการบูรณาการกิจกรรมร่วมกับรายวิชาต่างๆ โดยมีเป้าหมายคือ นักเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง13ปทุมธานีจำนวน 881 คน ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. นักเรียน80%มีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการบูลลี่ 2. นักเรียน80%มีอัตราการบูลลี่ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนลดลง 3. เป็นการบูรณาการความรู้ร่วมกับรายวิชาต่างๆในโรงเรียน รูปแบบการดำเนินโครงการ กลุ่มคณะผู้จัดทำได้นำวงจรการควบคุมคุณภาพ PDCA มาใช้ในการดำเนินงาน PDCA P Plan วางแผนการประชุม D Do นำเสนอครูที่ปรึกษา ดำเนินกิจกรรมตามโครงการ C Check ตรวจสอบการเข้าส่งผลงานเข้าร่วม สรุปผลการแข่งขัน และ A Act จัดอบรมเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนที่ไม่เข้าใจ สรุปประมวลผล
โดยรายละเอียดในการดำเนินกิจกรรม กิจกรรมแรก กิจกรรมช่วงนี้พี่มาเล่า รายละเอียดกิจกรรมคือ 1. ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบูลลี่ในปัจจุบันให้กับนักเรียนภายในโรงเรียน 2. จัดหาวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต ในการอบรมให้กับนักเรียนภายในโรงเรียน ทุกวันศุกร์ กิจกรรมที่ 2 โดยประกอบไปด้วยกิจกรรมย่อยดังนี้ค่ะ 1. กิจกรรมการประกวดเขียนเรียงความในหัวข้อเท่ได้โดยไม่บูลลี่ 2. กิจกรรมการประกวดวาดภาพในหัวข้อ เทพศิรินทร์ปทุมธานีเท่ได้โดยไม่บูลลี่ 3. กิจกรรมประกวดแต่งคำขวัญในหัวข้อเทพศิรินทร์ปทุมธานีเท่ได้โดยไม่บูลลี่ และกิจกรรมที่ 4 กิจกรรมประกวดละครคุณธรรม ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โดยใช้แฮชแท็ก DSP เท่ได้ไม่บูลลี่ค่ะ และกิจกรรมที่ 3 กิจกรรมสุดท้ายมีชื่อว่ากิจกรรม Tell Us Touch ใจ โดยรายละเอียดของกิจกรรม 1. ศูนย์เพื่อนใจร่วมกับ To Be Number One ในการรับฟังและรับปรึกษาให้คำแนะนำกับนักเรียนภายในโรงเรียน 2. จัดทำกล่องปัญหาที่โดนการบูลลี่ ชื่อกล่องว่ากล่องพักพิง และ 3. จัดทำรายการให้คำปรึกษากับนักเรียน พร้อมสอดแทรกเกร็ดความรู้ทุกสัปดาห์ มีชื่อรายการว่า Tell Us Touch ใจค่ะ และอย่าลืมมาช่วยกันทำให้สังคมของเราปราศจากการบูลลี่ด้วยกันนะคะ